การไหลเวียนเลือดในสัตว์เลื้อยคลาน ที่เลือดที่มีออกซิเจนต่ำ ไหลกลับเข้าสู่หัวใจทางเอเทรียมขวาและเวนตริเคิลตามลำดับ เวนตริเคิลจะปั๊มเลือดออกจากหัวใจทางเส้นเลือดแดงใหญ่เอออร์ตาจำนวนสองเส้น เส้นหนึ่งนำเลือดไปฟอกที่ปอดและผิวหนัง อีกเส้นหนึ่งนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หรือที่เรียกว่า systemic circulation ดังนั้น สัตว์เลื้อยคลานที่มีหัวใจสี่ห้อง แต่มีการกั้นแบ่งไม่สมบูรณ์ ยังมีการปนกันของเลือดอยู่ จึงทำให้มีประสิทธิภาพต่ำกว่าสัตว์ที่มีหัวใจสี่ห้อง ตัวอย่างสัตว์เลื้อยคลาน เช่น เต่า ตุ๊กแก งู จิ้งเหลน และจระเข้
แต่จระเข้นั้นแตกต่างกันไปเพราะจระเข้มีหัวใจสี่ห้อง ต่างจากสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป แต่ก็ไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จุดสำคัญที่ห้องล่างขวาที่ทางออกไม่ได้มีเพียง Pulmonary Artery ที่ไปปอดเท่านั้น แต่ยังมีทางแยกออกไปเป็น Left Aorta ส่งเลือดกลับไปร่างกายอีกรอบ นั่นคือจระเข้มีหัวใจระบบไฮบริด เปลี่ยนเป็นแบบสามห้องหรือสี่ห้องก็ได้ ตามความต้องการ ด้วยการควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติของตัวเอง